สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์นะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกันย์ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูได้นะจ๊ะ โอเคมาค่ะ ไพ่ให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นะ ดูไพ่พลังงานหลักกันก่อน ไพ่ให้กันย์ลัคนากันย์ค่ะ พลังงานหลักในดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร King ถือดาบ King ถือดาบ พลังงานความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็สมกับที่มีดาวราหูเล็งลักนะคะ ราหูเล็งลัคนาอยู่ ซึ่งมันทำให้บางทีเราจะเจอเวอร์ชันของคนที่แบบ ทำไมมันพูดจาไม่น่ารักเลยอะ บางคนถ้ามีคนเข้ามาคุณจะเจอเวอร์ชันของคนที่พูดจาแล้วมันจึกใจดำคุณ บางคนจะเจอกับคนที่เหมือนแบบอาจจะยังไม่รู้จักคุณดี แต่เขาจะตัดสินคุณ คุณจะเจอคนเวอร์ชันนั้นเลย เพราะว่า ราหูมะเร็งไง เพราะราหูมะเร็ง ซึ่งราหูเพิ่งเข้ามาแถวๆเดือนตุลาใช่ป่ะ แล้วก็เพิ่งอยู่มาตอนนี้คือเดือนกุมภา เพราะฉะนั้นน่ะ แล้วมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอเวอร์ชันเนี้ย ไปถึง พฤษภาปีหกแปด ใช่ เหมือนดาวเสาร์เขาสลับที่กันในพฤษภาปีหกแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ ชาวกันย์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับ คนเวอร์ชันนี้ สอง ถ้าเจอของความรักความสัมพันธ์ บางท่านเจอคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว อ่ะ สาม บางท่านจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบ นิ่ง แน่นิ่ง อ่านไม่ตอบ หรือนิ่งไปเลย เงียบไปเลย หรือบางท่านคุณไม่สนใจความรักความสัมพันธ์เลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ไปดูกันว่ารูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะคะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร ขอไพ่ให้ชาวกันย์ลัคนากันย์หน่อย เพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนิอย่างที่บอกอะเดินเข้าภพมรณะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเจอจังหวะที่เหมือนแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น เป็นความสัมพันธ์ที่ชวนให้ห่างกัน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ แยกแตกห่างอะไรเงี้ยกันไป รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์ มีไนท์ถือถ้วยนะคะ มีไพ่สิบถ้วย และมีไพ่สิบไม้ มีไพ่สองถ้วย ในห่วงช่วงเวลานี้บางท่านกำลังจะมีใครก้าวเข้ามาในชีวิต ราหูเล็งรัก มีเกณฑ์ได้เจอคู่ แต่ให้ระมัดระวังคู่ในช่วงที่ราหูมาพร้อมดาวราหู เพราะเขาเป็นคู่เวอร์ชั่นที่ปลามาได้งูก็มาได้ หลายๆท่านน่าจะมีคนก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์มาขายขนมจีบ มาดูทุ่มเท มาดูเป็นคนที่เราน่าจะคาดหวัง ที่จะมีคู่หรือมีความรักความสัมพันธ์ได้ หรือบางท่าน มันยังไม่มีใครเข้ามาหรอกนะในเวลานี้ แต่อยู่ดีๆคุณก็มีความรู้สึกว่า คิดถึงใครคนหนึ่งเข้ามา อยู่ดีก็คิดถึงใครคนหนึ่งขึ้นมา อยู่ดีๆก็อยากมีครอบครัวขึ้นมา อยู่ดีก็มีความรู้สึกแบบอยากมีความรักขึ้นมา ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจเพื่อนๆกันนะคะ ไพ่ให้กันหน่อยคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาชาวกัน สองเหรียญ มีสองเหรียญ มีเฮโรแฟนต์ คิงเหรียญ Judgment เด็กเหรียญ โอ้ เหรียญเต็มเลย หนึ่งถ้วย เขารู้สึกไงกับคุณชาวกัน คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ไนท์ถือเหรียญ อืม ไนท์ถือเหรียญเหรอ Justice ดูมีความจริงจังนะ Queen ถือไม้ พี่ว่าคุณเจอคนที่อายุต่างกันด้วยอะ ไนท์ถือดาบ แล้วเขาน่าจะเป็นคนเหมือนแบบ ควีนถือถ้วย สิบเหรียญ โอ้ โอ เอ็ม จี มากกัน อีกอันหนึ่งที่จะให้ราหูเล็งรัก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างแบบ เวลาเขาอินอะไรเขาอินมาก หรือถ้าเขาเป็นคน crazy in love เขาก็ crazy มาก เป็นคนตัวติดคุณได้ง่ายมาก จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นนะ ไม่สนใจหลักการ สนใจแค่ว่าตัวเองรู้สึกยังไง แล้วอยากจะแสดงออกกับคุณยังไง อืม นี่แหละลักษณะของราหู อืม ใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึก มากกว่าเรื่องของเหตุและผล อืม ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ จากที่เห็นคุณอาจจะได้มีโอกาสเจอคนคนนี้มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยสถานะอื่น เช่น รุ่นพี่รุ่นน้อง เรียนที่เดียวกัน เคยทำงานที่เดียวกัน คือมันดูมีสถานะอื่นมาก่อนหน้านี้ในเวอร์ชั่นที่มันไม่ใช่แฟนน่ะ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนคุย อืม คือมันเป็นสถานะอื่นแล้วคุณมาเจอเขาในวันที่เหมือนแบบต่างคนต่างโสด มาเจอเขาในวันที่ต่างคนต่างค่อนข้างมีความพร้อมในระดับหนึ่ง อืม มันเหมือนเป็นสภาวะที่คนคนนี้นอกเหนือจาก ถ้าคุณไม่ได้เปย์เขานะ บอกเลยว่าคนคนนี้คือคนที่จะมาเปย์คุณ เพราะเขาอะคือคนที่เกิดมาแล้วมีเลย เกิดมาแล้วมีอยู่แล้วเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างมา มาเพื่อที่จะช่วยเหลือและ support คุณได้อะ ในเวลานี้ถ้าเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วค่อนข้าง ค่อนข้างมี มีทรัพย์สิน สังหา อสังหา แล้วก็ที่บ้านคือมีธุรกิจส่วนตัวให้เล็งไว้เลยนะ น่าจะเป็นคนที่ได้รับคำทำนายนี้ได้ เขาเข้ามาเป็นที่ปรึกษาคุณได้ เขาเข้ามาเพื่อที่จะเหมือนแบบค่อนข้างอยู่ในโหมดที่รับฟัง คุณให้คำปรึกษาเขา เขาให้คำปรึกษาคุณ แล้วพี่มองว่ามันเป็นอะไรในเวอร์ชันที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะเจอคนคนนี้ แต่คุณเจออะ ไม่รู้เขามาหรือยังนะ แต่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ ที่ ที่คุณนึกถึงขึ้นมาได้ ใน ในวันที่คุณฟังคำทำนายพี่ แล้วก็คุณเจอคนคนนั้น เพราะว่าหน้าไพ่ของเขาอ่ะ พอมันมี Knight ถือเหรียญ มี Justice มี Queen มา ไอ้เวอร์ชันประมาณนี้มันคือเวอร์ชันเหมือนเด็กที่พี่บอกที่บอกว่าเคยรู้จักกันมาก่อนในสถานะของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนพี่น้องกันมา ทำงานที่เดียวกันมาอะไรกันมา แต่ว่าโชคชะตาพาให้คุณกับเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง เขาชอบคุณ เขาชอบคุณในเวอร์ชันของคุณเป็นคนทำอะไรเร็ว มีความเก่ง มีความคล่องแคล่ว แล้วก็เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าคุณสมบัติความจริงจัง ความละเอียด อะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนช้าก็ได้นะ เหมือนแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาได้คุณไปเป็นคนช่วยเป็นที่ปรึกษา แนะนำ หรืออยู่ข้างๆเขาอะ อะไรหลายๆอย่างมันน่าจะ work อะ มันมีสิบเหรียญขึ้นตรงนี้ อืม มันอยู่ในโหมดของคนที่สามารถไปต่อกันได้ในเวอร์ชั่นที่จริงจัง แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม มันสามารถหมายถึงเราไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบรู้สึกรัก แต่ว่ามันอยู่ในโหมดที่แบบฉันควรวางเขาไว้ในโหมดของคนที่ทำงานไหม อะไรแบบนี้ ในขณะที่แบบตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่า เขาเขาอยากจะพุ่งเข้ามาหานะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาแพ้ทางคุณน่ะ เขาแพ้ทางคนที่เหมือนแบบ ดูมีความน่ารัก ดูมี ดูเป็นคนทำงานเก่ง ดูเป็นคน ดูเป็นคนมีของอะไรบางอย่างอะ ของในที่นี้หมายถึงความสามารถอะนะ แล้วมันเลยทำให้เขาแบบคิดไกลอะ คิดไกลไปถึงขั้นที่แบบว่า เอ๊ะ ถ้าวันข้างหน้านอกเหนือจากทำงานด้วยกัน รู้จักการทำธุรกิจด้วยกัน มันเป็นครอบครัวกันมันจะ work ไหมอะไร เพราะถ้าคุณกำลังสงสัยเขาว่าเขาชอบคุณไหม บอกเลยว่าเขาชอบคุณมากกว่าที่คุณคิด อืม คิงถือดาบในที่นี้อาจจะมาในเวอร์ชั่นของคำว่าความจริงจังก็ได้นะ อืม มันดูพุ่งอ่ะ มันดูพุ่งๆเข้ามา และอีกอย่างหนึ่งมันสามารถหมายถึงสภาวะเวลาที่คุณโมโหอ่ะ คนคนนี้ไม่กลัวคุณนะ เขามองว่าน่ารัก <laughs> คุณอาจจะหงุดหงิด คุณอาจจะมีความหงุดหงิด อะไร ฉันนี่ฉันอุตส่าห์โมโหแล้วนะ ไม่กลัว คนนี้ไม่กลัว คนนี้มองว่าน่ารักชอบ เออ เวอร์ชั่นเห็นหน้าไพ่เรามีความรู้สึกเหมือนเวอร์ชั่นเห็นแบบ พี่พีท พี่พีทกับน้องแก้มบุ๋มอะ เออ อารมณ์ อารมณ์ feel ประมาณเนี้ย รู้สึกอย่างนี้เลย น่ารัก อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาวกันลัคนากันคุณกับเขา มีไพ่สองไม้ นะ สภาวะการส่องการมองการสนอกสนใจนะ วาย มีสี่ไม้เท้า กันจ้ะ มีห้าถ้วย ดูสิ มีไฮพีท โหยกัน มี Emperor เอางี้ เคสนี้นะ มันเป็นเคสที่จะเจอกับอะไรรู้ไหม ในความสัมพันธ์นี้คุณจะเจอคนคลั่งรักจริงๆ โอ้โห ซีดตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่มีใครบอกพี่ <laughs> ใครจะบอกอะ ฉันอ่านไพ่อยู่คนเดียว อ่ะ นี่ ที่เห็นในแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มันคือสถานการณ์ที่หนึ่ง เจอกันสายไป คือมาเจอกันตอนที่คนคนนี้ไม่โสด เออ เวอร์ชันปลามาได้งูก็มาได้แหละถูกแล้ว นะคะ มาเจอกันในตอนที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่โสด คุณไม่โสด เขาไม่โสด เพราะฉะนั้นต่อให้คนคนนี้จะแสดงออกถึงความ crazy in love กับคุณสักเท่าไหร่ มัน มันเป็นไปได้ยาก พูดง่ายๆ เป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายเราก็ต้องหันหลังให้กัน เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง สิ่งที่มันเสียใจอยู่ในเวลานี้ มันคือสถานะความสัมพันธ์ที่ ฐานะมันต่างกันเกินไป พูดตรงๆ อืม คุณต่างกับเขามากไป คุณอาจจะมีมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะมีมากกว่าคุณนะ และมันเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์นี้มันข้องเกี่ยวกับคำว่าผู้ใหญ่ด้วย เออ รักแท้แม่ไม่ปลื้ม อืม จากที่เห็น รักแท้แม่ไม่ปลื้ม มันก็เลยทำให้ตัวคุณและเขามีประเด็นมีปัญหาซึ่งกันและกัน นะคะ มีประเด็นมีปัญหาซึ่งกันและกัน พอมีความรู้สึกรักไปมันก็ไปต่อไม่ได้ อารมณ์แบบนั้น อืม เคสที่สาม ในความสัมพันธ์นี้ มันจะมีเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบ ถ้าทำงานอยู่ที่เดียวกันน่ะ มันจะมีความเขิน มันจะมีคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้อินขนาดนั้น ฉันกลัวสายตาคนอื่น ฉันยังไม่ได้ อยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์ เพราะในเวลาเนี้ย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ชาวกันที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งมาตอนเนี้ย สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสในชีวิตตอนนี้มันมีมากกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณ crazy คนเนี้ยเขาเสียใจ เพราะเขาทำได้แค่มองคุณในระยะไกลแล้วก็เข้าใกล้คุณมากกว่านี้ไม่ได้ หรือเป็นตัวเราไง ที่เราชอบเขาแต่เราเข้าใกล้เขามากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เปิดใจให้เราเข้าไปโฟกัสที่อย่างอื่น เห็นอะไรประมาณนี้ ไพ่ แนะนำความสัมพันธ์นะคะ ชาวกัน ไพ่ขึ้น Lovers เหมือนไพ่จะมาบอกว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ มี Lovers ขึ้น แล้วมีอะไร มีหกถ้วย อันแน่ มีสี่เหรียญ มีหนึ่งเหรียญ มีหนึ่งถ้วย อุ้ย The Fool หน้าไพ่ดีนะ โอเค เอาเคสเราเราสองสามคนก่อน ใช่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเป็นคู่คุณในอดีต แต่มันก็ไม่ได้หมายเรียกไง มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคู่คุณในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคุณมีคนของตัวเองอยู่แล้ว เขามีคนของตัวเองอยู่แล้ว ปล่อยวางอดีตนะคะ ปล่อยวางอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ เคสต่อมา ในโหมดของความสัมพันธ์เวอร์ชั่น อ่า รักแท้แม่ไม่ปลื้ม ถ้าเวอร์ชั่นรักแท้แม่ไม่ปลื้มเนี่ย มันก็ มันก็จะเป็นอยู่ในโหมดเหมือนประมาณว่าสิ่งที่เขาไม่ปลื้มเราอ่ะ มันคือเรื่องราวของวัตถุ มันคือเรื่องราวของอะไรหลายๆอย่าง แล้วประกอบกับตัว ตัวเขาหรือตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเหมือนแบบที่บ้านยังเป็นห่วงอยู่ ณ วันที่ต่างคนต่างแสดงออกให้เห็นว่า ฉันแข็งแกร่งมากพอแล้ว ฉันมีความกล้าหาญมากพอแล้ว ฉันดูแลตัวเองได้มากพอแล้ว ฉันเลือกที่จะ เลือกคนรักของตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ smooth มากขึ้นได้นะคะ เคสที่สาม ในโหมดของคนที่มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้ คุณยังรู้สึกว่าคุณผัดผ่อนความสัมพันธ์นี้ไปก่อน เพราะรู้สึกว่ามันมีเรื่องอื่นที่ต้องโฟกัส ไพ่คุณเราบอกว่าให้คุณรอดูไปนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาจะจริงจังกับคุณมากขึ้น ถึงแม้เขาจะมีความต่างกับคุณ บางท่านอายุต่างกัน คุณอายุน้อยกว่าเขา เขาอายุน้อยกว่าคุณอะไรเงี้ย แต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนแบบสุดท้ายแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่คุณขาดอยู่ในเวลาเนี้ย มันถูกเติมเต็มได้ด้วยคนคนนี้ เหมือนถ้าพี่เมย์พูดจะพูดว่าไง มันมีดวงบางดวงอะที่พี่ดูในแบบในโหราศาสตร์มันเป็นดวงประเภทที่เหมือนแบบ ดวงนี้จะต้องรวยนะ แต่มันจะรวยได้ด้วยคู่อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบจะเรียกว่าคู่รวยมาอยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นดวงคู่ที่พอมันมาปะกับดวงคุณแล้วมันหนุนกันไป อย่างนี้ก็มีอะไรเงี้ย หรือแบบเหมือนดวงคนบางคนอะพอมา mix หรือมา match กับคนคนนี้แล้วมันทำให้ลง ดวงบางดวงมา match กับคนคนนี้แล้วมันก็ทำให้ขึ้น ถามว่ามันมีอยู่จริงไหม ถ้าคุณเชื่อว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลมันมีอยู่จริงอะ คำว่าสมพงษ์มันก็มีอยู่จริงอะ เออ เป็นแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นชาวกันย์ พี่ว่าถ้าถ้าในเคสอย่างหลังอะ คุณสัมผัสคุณทัชได้ถึงเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรกับคนเนี้ย อืม บางทีนี่อาจจะเป็นคนที่คุณหนีไม่พ้นก็ได้นะ คุณอาจจะต้องเปิดใจเพราะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เขาน่าจะไม่ใช่คนในไทป์ของคุณที่คุณชอบอะไรเงี้ย คิงถือดาบอะ พลังงานไม่ได้น่าอยู่ด้วย แต่ว่า เขาอาจจะเหวี่ยงกับคนอื่น แต่เขาอาจจะ soft กับคุณอะ อืม ซอฟต์พาวเวอร์กับคุณ ประมาณนี้ โอเค จบไปแล้วนะคะ เอาอย่าเพิ่งจบสิ ไพ่แนะนำ โอ๊ย ไพ่แนะนำจ้ะ ไพ่แนะนำให้ชาวกันลัคนากัน ว่าอยู่อะไรหายหายไป ไพ่ขึ้นตัดใจ ถ้าในความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่โอเคติดขัดด้วยปัญหาสลตะบางอย่างมาอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือ คือวิธีที่ดีที่สุด มีไพ่น่าสนใจเห็นไหม มันมีทั้งคนที่ได้และไม่ได้อะ มีไพ่ของหาย มีไพ่หายไวๆ แล้วก็มีไพ่แข็งแรง มีไพ่อิสระนี่ไง ขึ้นมาเหมือนไพ่ The Fool เวลาคุณจะรักใครชอบใครบางทีอะ โลอาจจะเกรงกลัวสายตาคนอื่น ว่าแบบ อุ๊ย ไม่สมกันหรือเปล่า แต่สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดว่าสมไม่สมอ่ะ มันสมกันด้วยกำลังบุญกำลังกรรมของแต่ละคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้ใครจะมาตัดสินเราอะ ยังไงอะ มันเป็นปัญหาของเรา <laughs> มันไม่ใช่ปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ในการเลือกในการใช้ชีวิตของเราเต็มที่ตราบใดที่ไม่ได้ไป เบียดเบียนใคร แต่ถ้ามันจะไปขวางหูขวางตาใครก็ ก็ช่วยไม่ได้ มันปัญหาของเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้เหมือนถ้าเราอยู่ในจุดที่ไม่โอเคอ่ะ การตัดใจ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้าอยู่ในจุดที่เรารู้สึกแค่ว่าปัญหา ปัญหาเหล่านี้มันค่อยๆแก้ไขได้อ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ คนคนนี้ไม่ใช่คนในสไตล์ที่คุณอยากได้หรอก แต่ว่า เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกว่า ก็ลองเปิดใจดู อืม ก็ลองเปิดใจดู เพราะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ถ้าชีวิตคุณในเวลานี้อ่อนแอใน part ใดอ่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเสริม แล้วมาเติมเต็มให้คุณได้ ลองเปิดใจดู ถ้าที่ผ่านมามันเคยไม่ work แล้วทำไมเราไม่ลองอันเนี้ยดู เผื่อมันจะ work เหมือนประมาณนี้ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่คลั่งรักมากๆ อะไรเงี้ย กับคุณที่ดูแลคุณได้แต่ก่อนคุณอาจจะเคยเจอใครสักคนที่แบบ โอ้โห ไม่สนใจเราเลย นิ่งใส่เราอะไรเงี้ย แต่คนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้ามาและ support คุณได้ เป็นคนที่อาจจะตรงข้ามกับคุณ ตรงข้ามกับคุณ แต่อาจจะเป็นคนที่อยู่กับคุณได้ support คุณได้ เป็นคนในเวอร์ชั่นที่คุณปรับเข้าหาตรงกลาง เขาปรับเข้าหาตรงกลางหากันก็ได้ เพราะจริงๆคำว่าคู่ครองมันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเหมือนกันทุกอย่าง บางทีความต่างคือการทำให้อยู่ด้วยกันได้ก็ได้ เนาะ ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วสำหรับดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของ กันลัคนากันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ